ไม่ต่างนะคะ
ไม่ต่างครับเหมือนกันเพราะเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็รักเหมือนกันยังยังพี่ก็รักผู้หญิงเนี้ยก็ไม่รู้ว่าใครจะรักผู้ชายหรือใครจะรักใครมันก็เป็นความรัก
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นทรานเป็นทอม ขอแค่ว่าเราเข้าใจกันน่ะ มันก็อยู่ด้วยกันได้
แต่นั่นก็คือช่วงต้องใส่แมส ช่วงนั้นก็ ก็ถือว่าแรกๆนึกว่าก็
แบบว่ารักในแบบที่เขาเป็น ให้เขารักเราในแบบที่เราเป็น ไม่ใช่ว่าว่า รักเรา แต่อยากให้เป็นในแบบที่เขาอยากให้เป็น
และกดปุ่มแสดงตน ขอเชิญครับ มติ หนึ่งร้อยห้าสิบ
หลังจากการต่อสู้ ยาวมานานกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้เราสามารถพูดได้ว่า ประเทศไทยมีสมรสเท่าเทียมอย่างภาคภาคภูมิใจ และนิยามของครอบครัว จะเปลี่ยนไป ตลอดกาล และในที่สุด Love wins ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แอบเสียใจที่มันยังไม่เท่าเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เป็นใช้คำว่าบุพการี
ใช่บุพการีอย่าง
แต่ก็ว่าเป็นแบบเป็นตัวแทนว่าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ ได้ก็เหมือนเป็นผู้ปกครองใช่ไหม
ใช่เป็นผู้ปกครองเป็น
คล้ายๆกัน ดูแลเด็กคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ดูแลเด็กอืม
บุพการีมันก็เหมือนเป็นคำแบบ ใช้ได้ทุกคน <laughs> มันไม่ได้แบบแบ่งแยก
เห็นว่า community ดีใจ โอเค งั้นหนูดีใจบ้าง หนูอาจจะดีใจแบบประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หนูอาจจะให้สักเป็นแบบเกรด B เออ แต่ยังไม่ถึง A อะหนูก็เลยมองว่า มันจะดีใจไม่สุดเลย ถ้าหากว่าการยอมรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ยัง left out กลุ่มที่เป็นคู่รักเพศหลากหลาย ในเรื่องของสิทธิการจัดตั้งครอบครัวอยู่ เราจะทิ้งเขาไปไม่ได้
ตอนนี้เหมือนเขาคิดแทน คิดแทนเรา การที่ว่าเราสองคนอย่างเงี้ยเป็นหญิงหญิงทั้งคู่อะ ถ้าเราคิดอยากจะมีลูกอะเขา เขาเขามีคำตอบอยู่แล้วว่าถ้าวันหนึ่งลูกถามอะ เขามีคำตอบให้ลูกอยู่แล้วว่า ลูกเกิดมาได้ยังไง